ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Genshin Impact นะฮะ จริงๆว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการตามหาเปลือกหอยสะสมไปแลกชุด costume นะฮะ แต่เนื่องด้วยพอดีวันนี้ผมมีภารกิจนะฮะ ก็เลยทำคลิปสั้นๆแล้วกันนะฮะเผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ ว่ามันมีพิมพ์ว่า HoYoLAB นะฮะ ใน Google นะครับ เป็นของ miHoYo Official นะฮะ แล้วก็มาที่ข้างล่างนี้นะฮะ จะมีเช็คอินนะ ซึ่งเช็คอินเนี่ยสามารถมารับของประจำวันได้นะครับตรงนี้ พอรับของตรงนี้เสร็จเนี่ย มันจะมาในจดหมายเราว่าเราได้ของนะ แล้วก็กลับไปนะฮะหน้านี้เหมือนเดิม เรามาตรงที่ map world นะฮะ world map นะ นี่จะเป็น map ทั้งหมดของ Genshin นะฮะ แล้วก็เป็น map ที่จะทำด้วย Genshin Impact นะฮะ เรามาที่ Quest Map นะฮะ มาที่ Golden Apple นะ เราก็มาดูที่ออซูรินะฮะ นี่คือหอยทั้งหมดใน map นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 28 อันนะ คาดว่าอีก 4 อันใช่ไหม32 อันอ่ะ อีก 4 อัน อีก 4 อันที่เหลือนะฮะ32 อันเนี่ย อีก 4 อันที่เหลือเนี่ยน่าจะมาตอนกิจกรรมใหม่ปลดล็อกนะฮะ ส่วนตอนนี้ก็น่าจะครบหมดละ เราจะได้มาคือชุด costume ของบาบาร่านะฮะ มันจะสะสมหอยให้ได้ครบ 24 อันนะฮะ ก็ได้ costume มาแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีอย่างอื่นด้วยนะ ทั้งหีบนะครับ ทั้งหลายทั้งแหล่ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ ตรงนี้หา challenge ได้เยอะนะฮะ นี่คือฟองน้ำ ฟองน้ำได้เงินนะ ได้เงินประมาณ 5,000 ถึง 10,000 นะ ถึง 20,000 ก็เคยเห็น นี่คือ World Quest โอเค โอเคครับ ก็นี่คือเว็บไว้สำหรับหาของนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ต้องไปทำภารกิจนะฮะ สวัสดีครับ